สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถบ้านสวยๆ สภาพดีให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะคะ Nissan Cefiro A สามสิบสอง ค่ะ VQ ยี่สิบ เบาะหนังแท้สีดำค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพัน สีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้มากๆเลยค่ะทุกท่าน เครื่องตัว สองพัน ซีซี นะคะ ขับดีค่ะ ไม่จุกจิกนะคะ ตัวรถสภาพสวยสมบูรณ์ ตัวถังสวยๆ เดิมๆ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีน้ำท่วมนะคะ ภายในสวยสะอาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าภายในเบาะหนังนะคะ มาพร้อมกับตัดลายไม้สวยๆ ค่ะ เรียบดูดีมีสไตล์นะคะ รถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สค่ะทุกท่านซื้อไปขับต่อได้เลยนะคะ ใช้งานกันได้แบบสบายใจค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ตัวแรงนะคะ ขับขี่สบายค่ะทุกท่านดูแลง่ายไม่จุกจิก ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถคันนี้อยู่แถวถนนพุทธมณฑลสาย ห้า นะคะ ท่านใดสนใจท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนี้ได้เลย ติดต่อสอบถามกันได้โดยตรงนะคะ นัดหมายไปดูรถไปทดลองขับก่อนได้เช่นกัน ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ